หัวหน้าคะ ที่มหาลัยส่งใบประเมินนักศึกษามาให้ โจส่งต่อไปที่อีเมลหัวหน้าแล้วนะคะ รบกวนหัวหน้าประเมินให้โจด้วยนะคะ อ้าว ฝึกงานครบแล้วเหรอครับ ไหนว่าสามเดือน ยังไม่ครบค่ะ เหลืออีกเดือนนึง แต่ทางมหาลัยส่งใบประเมินมาให้ก่อนค่ะ อ๋อครับ งั้นเดี๋ยวยังไงโจคอยเตือนพี่ด้วยนะครับ เตือนแน่นอนอยู่แล้วค่ะ เดี๋ยวพี่จะไปประชุมที่บริษัทคุณไบเดอร์หน่อย โจไปกับพี่ไหม พอดีพี่จะคุยเรื่องแบบบ่อบำบัดน้ำเสียของโรงงานคุณมาเรีย เผื่อโจจะได้ศึกษาไว้ไงครับ ไปก็ได้ค่ะ สวัสดีครับคุณไบเดอร์ วันนี้ผมขอพาเด็กฝึกงานมาฟังการประชุมด้วยนะครับ ได้ครับ คุณโจใช่ไหม รู้จักโจด้วยเหรอคะ ก็วันนั้นที่ผมไปส่งคุณซันจิที่บ้านไงครับ แล้วคุณซันจิก็คุยเรื่องคุณโจให้ผมฟังบ่อยมาก หัวหน้านินทาโจเหรอคะ ไม่ใช่ครับ ชื่นชมผลงานต่างหาก คุณซันจิบอกว่าคุณโจทำงานเก่งมากครับ ผมว่าเราประชุมกันเถอะครับ ครับผม เฮ้อถึงบ้านสักที เหนื่อยจัง แต่คุณไบเดอร์เก่งจังเลยนะคะหัวหน้า ออกแบบบ่อบำบัด ออกแบบเครื่องจักรกล แถมยังจบมหาลัยเดียวกับโจด้วย เห็นไหมหัวหน้า ใครเรียนจบฟ็อกเบอรี่ รับรองเก่งทุกคน ขี้โม้นะเราน่ะ แล้วคุณไบเดอร์มีแฟนหรือยังคะหัวหน้า ถามทำไม จะไปยุ่งอะไรเรื่องของเขา ก็คุณไบเดอร์ทั้งเก่งทั้งหล่อ โจก็อยากรู้นี่คะ ว่าเขามีแฟนแล้วหรือยัง คุณไบเดอร์จะชอบผู้หญิงแบบไหนนะ ทำไม ถ้าเขายังไม่มีแฟนจะไปจีบเขาหรือไง แล้วเราล่ะ มีแฟนหรือยัง แหมหัวหน้า ถ้าโจมีแฟนแล้ว โจไม่ถามหรอกค่ะ ว่าคุณไบเดอร์มีแฟนหรือยัง โจนี่โสดสนิทเลยค่ะ เจอคำถามนี้เข้าไป โจไปนอนดีกว่า สะเทือนใจสุดๆ ขอตัวก่อนนะคะ ครับ ฝันดีครับ หัวหน้าคะ เอกสารอะไรคะ ทำไมเยอะแบบนี้ เป็นพวกเอกสารเก่าๆของปีที่แล้วนะครับ พอดีพี่ยังไม่ได้แยกประเภทเอกสารเลย โจจัดการให้พี่ด้วยนะครับ เรียงวันที่ให้พี่ด้วย โอ้โห หมดนี่เลยเหรอคะ งานหัวหน้าเยอะขนาดนี้ ทำไมไม่จ้างคนช่วยล่ะคะ งานก็เพิ่งมาเยอะช่วงปีสองปีนี้ล่ะครับ พวกโรงงานย้ายเข้ามาอยู่ที่ท่าเรือเอเวอร์กรีนมากขึ้น คงสะดวกในเรื่องการขนส่งนะครับ ตอนแรกพี่ก็ว่าจะหาพนักงานเพิ่ม แต่พอดีได้โจมาฝึกงานซะก่อน เลยยังไม่ได้รับพนักงานเพิ่มครับ แปลว่าถ้าโจฝึกงานจบ หัวหน้าก็จะรับพนักงานเพิ่มใช่ไหมคะ คงต้องเป็นแบบนั้นล่ะครับ งั้นโจว่า เอาไว้ให้พนักงานใหม่ทำดีไหมคะ จะได้สอนงานเขาด้วย โจ ทำไปนะครับ จะเอาไม้ใบผ่านงาน แหมโจล้อเล่นค่ะหัวหน้า แล้วถ้าโจเรียนจบแล้ว โจจะมาสมัครทำงานที่นี่ได้ไหมคะ ก็ได้นะครับ แต่พี่คงไม่รับโจเข้าทำงานหรอกนะครับ อ้าวทำไมล่ะคะ โจทำงานไม่ดีหรอ ไหนชมโจกับคุณไบเดนว่า โจทำงานเก่งไงคะ ไม่ใช่อย่างนั้นครับ พี่แค่เป็นคนไม่ชอบเอาเรื่องส่วนตัวกับเรื่องงานมาปนกัน ถ้าโจมาทำงานกับพี่ พี่ก็คงไม่กล้าคุยกับโจเกินกว่าหัวหน้ากับลูกน้องนะครับ เกินกว่าหัวหน้ากับลูกน้อง หมายความว่ายังไงคะ เออ พี่ขึ้นไปตรวจอากาศข้างบนก่อนนะครับ หัวหน้าพูดแบบนี้ หมายความว่ายังไงนะ โอ๊ยทำไมใจเต้นแรงแบบนี้นะ วันนี้มาตรวจโรงงานคุณมาเรียแต่เช้าเลยนะคะ ใช่ครับ ตอนนี้โรงงานคุณมาเรียกำลังทำบ่อบำบัดน้ำเสียอันใหม่เพิ่มแล้วนะครับ แต่กว่าจะเสร็จน่าจะอีกประมาณสองเดือน โจคงฝึกงานจบไปแล้ว อ๋อค่ะ เรากลับออฟฟิศกันเถอะครับ โจ พี่ทำใบประเมินผลการฝึกงาน แล้วส่งกลับไปที่มหาลัยให้แล้วนะครับ โจผ่านการฝึกงานนะครับ ขอบคุณค่ะหัวหน้า เหลืออีกแค่ห้าวัน ก็ครบฝึกงานแล้วนะครับ โจไม่อยู่ พี่คงคิดถึงแย่ ไม่มีคนช่วยทำงานเลย แหม หัวหน้าก็รับคนเพิ่มสิคะ เดี๋ยวมีคนมาเพิ่ม หัวหน้าก็ลืมโจเองล่ะค่ะ ไหนจะคุณแพรรี่อีก เห็นไปเที่ยวด้วยกันบ่อยๆ ว่าแต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเห็นคุณแพรรี่มาหาหัวหน้าเลยนะคะ มาทำไมล่ะครับ ก็หัวหน้ากับคุณแพรรี่ เป็นเพื่อนกันครับ พี่กับแพรรี่เป็นเพื่อนกัน ที่จริงพี่ก็เคยคิดจะจีบแพรรี่นะครับ แต่พอลองคุยคุยกันแล้ว พี่คิดว่าแพรรี่ก็ไม่ใช่ผู้หญิงในสไตล์ที่พี่ชอบเท่าไหร่ แล้วจังหวะพอดีมีเด็กฝึกงานมาให้ปวดหัวด้วย พี่ก็เลยต้องมาสนใจเด็กฝึกงานมากกว่าไงครับ แต่หัวหน้าก็ออกไปกับคุณแพรรี่แทบทุกวันเลยนี่คะ ก็เรื่องบ่อบำบัดน้ำเสียนั่นแหละครับ ตอนแรกแพรรี่เขาก็จะมาขอให้พี่ช่วย ไม่ให้โรงงานเขาโดนใบเตือนเรื่องสิ่งแวดล้อมนั่นแหละครับ แต่พี่ก็ปฏิเสธเขาไป เพราะมันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง แต่หากโรงงานแพรรี่ถูกปิด คนงานอาจต้องตกงานเป็นจำนวนมาก พี่ก็เลยช่วยแพรรี่ในเรื่องการออกแบบบ่อบำบัดน้ำเสียแบบใหม่ให้ดีกว่าเก่า และพี่ก็ช่วยประสานงานกับผู้รับเหมาให้กับแพรรี่ด้วย ก็คุณไบเดอร์นั่นแหละครับ เวลาพี่ไปกับแพรรี่ก็ไปเจอคุณไบเดอร์ด้วยครับ ไปคุยกันเรื่องงาน ไม่ได้ไปเที่ยว แล้วก็ไม่ได้ไปกันสองคนด้วยครับ อ้าวเหรอคะ หัวหน้าไม่เห็นเล่าให้โจฟังเลยนี่คะ พี่ก็ว่าจะเล่านั่นแหละครับ แต่ก็ยังไม่ได้จังหวะสักที โจขอโทษนะคะ ที่เข้าใจผิดหัวหน้ามาตลอด ไม่เป็นไรครับ จริงๆ พี่ไม่จำเป็นต้องเล่าเรื่องนี้ก็ได้นะครับ เพราะโจเป็นแค่เด็กฝึกงาน เดี๋ยวฝึกงานจบไปแล้วก็ไม่ได้เจอกัน แต่พี่คิดว่าพี่ยังอยากจะเจอโจอีกครับ พี่เลยอยากให้โจเข้าใจพี่ อยากเจอโจอีก หมายความว่ายังไงคะ ก็พี่บอกว่าพี่จะไม่รับโจเข้าทำงานนี่คะ ก็เจอกันแบบอื่นไงครับ หรือโจไม่อยากเจอพี่ อยากเจอค่ะอยากเจอ แต่โจยังไม่เข้าใจที่หัวหน้าพูดไงคะ ก็เจอกันแบบพี่น้อง หรือแบบแฟนไงครับ แต่พี่น้องพี่เยอะแล้ว เจอกันแบบแฟนได้ไหมครับ พี่ชอบโจนะครับ หัวหน้าพูดอะไร โจเขินนะคะ ถ้าโจฝึกงานจบแล้ว พี่ขอจีบโจเป็นแฟนได้ไหมครับ โอ้ยหัวหน้า จีบตอนนี้เลยก็ได้ค่ะ โจก็แอบชอบหัวหน้าอยู่เหมือนกันค่ะ จริงนะครับ งั้นเย็นนี้เราไปดูหนังกันสักเรื่องดีไหมครับ ดีค่ะ ไปเลยไม่ได้เหรอคะ ทำงานก่อนครับ เดี๋ยวเลิกงานแล้วค่อยไป โธ่หัวหน้า